เมื่อมือสไนเปอร์ที่เก่งที่สุดต้องมาถูกตามล่าจากคนทั้งประเทศ เนื่องจากเขาถูกใส่ร้ายให้เป็นแพะที่ลอบสังหารบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังกันอีกแล้วนะครับ โดยหนังที่เราจะนำมาสปอยกันในวันนี้ก็เป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Shooter คนระห่ำปืนเดือด ซึ่งตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของบ๊อบลีสแวกเกอร์มือสไนเปอร์ฝีมือฉกาจที่ต้องมารับมือกับเจ้าหน้าที่ทั้งประเทศที่กำลังออกไล่ล่าเขาจากคดีลอบสังหารประธานาธิบดี โดยที่ตัวของบ๊อบเขาก็ต้องหาทางเอาตัวรอดจากคนเหล่านี้ให้ได้ อีกทั้งบ๊อบก็ต้องพิสูจน์ความจริงว่าเขาไม่ใช่คนลงมือ และที่สำคัญที่สุดพระเอกของเราก็จะฆ่าล้างบางทุกคนที่มันบังอาจมาหลอกใช้เขา สุดท้ายแล้วบ๊อบลีสแวกเกอร์มือสไนเปอร์ที่เก่งที่สุดเขาจะรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้หรือไม่ ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่เขตสู้รบในประเทศเอธิโอเปีย โดยในตอนนี้เองบ๊อบลีสแวกเกอร์หรือว่าพระเอกของเรา กับตัวของดอนนี่เพื่อนรักที่เป็นพลชี้เป้าให้กับเขา ทั้งสองก็ได้ถูกมอบหมายภารกิจให้มาซุ่มรอขบวนรถของกองทัพที่กำลังจะมุ่งหน้ามาตามเส้นทางนี้ ในตอนแรกดูเหมือนว่าพื้นที่ที่บ๊อบกับดอนนี่เขาเฝ้าอยู่ มันก็ดูจะไม่ค่อยมีอะไรผิดปกติ มีเพียงแค่คนเลี้ยงแกะกับแกะของเขาเท่านั้น ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคอยจับตาดูพื้นที่ตรงหน้า ดอนนี่ก็เลยคุยกับบ๊อบเพื่อนรักถึงเรื่องของซาร่าแฟนสาวของเขา ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าซาร่าเธอก็ไปเรียนพยาบาลแล้ว หลังจากนั้นดอนนี่ก็ได้ถามบ๊อบว่าภารกิจนี้มันเพื่อสันติภาพจริงๆไหม เพราะว่ากว่าจะเกิดสันติภาพมันก็ต้องยิงกันก่อน นั่นเลยทำให้ดอนนี่เริ่มไม่ค่อยมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่มันถูกต้องหรือเปล่า ไม่นานนะคนจากฐานทัพก็ได้ติดต่อมาบอกบ๊อบกับดอนนี่ว่าขบวนรถที่พวกเขาต้องคุ้มกันกำลังจะเดินทางมาถึงจุดที่บ๊อบเขาซุ่มรออยู่แล้ว และในเวลาเดียวกันนั่นเองดอนนี่เขาก็ได้เห็นว่าได้มีรถยนต์ติดอาวุธของศัตรูกำลังวิ่งตรงเข้ามาจากอีกทาง ดอนนี่ก็เลยแจ้งตำแหน่งให้กับบ๊อบพร้อมกับวัดระยะและก็แรงลมให้ด้วย ซึ่งทันทีที่บ๊อบเขาสามารถจับตำแหน่งของศัตรูได้บ๊อบก็ได้ลั่นไกลงมือสังหารทั้งคนที่จับปืนแล้วก็คนขับรถ โดยที่กระสุนของเขามันก็เข้าเป้าอย่างแม่นยำมากๆ และพอบ๊อบเขาสามารถจัดการกับศัตรูที่เข้ามาขวางได้แล้ว ขบวนรถที่บ๊อบต้องคุ้มกันก็เลยผ่านไปได้อย่างปลอดภัย แต่ปรากฏว่าเรื่องราวของพวกเขามันก็ยังไม่ได้จบลงแค่นี้ เนื่องจากมันได้มีกลุ่มคนติดอาวุธจำนวนมากได้ขับรถไล่ล่าพวกเขามาอีก พอบ๊อบได้เห็นศัตรูที่มาเพิ่มบ๊อบเขาก็เลยได้ยิงจัดการกับศัตรูเพื่อสกัดกั้นคนเหล่านี้เอาไว้ และถึงแม้จะมีเพียงแค่กระสุนจากปืนของบ๊อบกระบอกเดียว แต่ด้วยความที่เขาก็เป็นถึงมือสไนเปอร์ที่เก่งที่สุดบ๊อบก็เลยสามารถจัดการกับศัตรูไปได้กว่าหลายสิบคน ไม่เว้นแม้กระทั่งหัวหน้าของเจ้าพวกนี้ที่กำลังโทรเรียกขอกำลังเสริมด้วย ในระหว่างที่บ๊อบกำลังยื้อเวลาเอาไว้ ดอนนี่ก็ได้ติดต่อกลับไปที่ฐานเพื่อขอกำลังเสริมเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพอคนเหล่านี้ได้รับแจ้ง พวกเขากลับเลือกที่จะทิ้งบ๊อบกับดอนนี่เอาไว้ที่นี่ โดยอ้างว่าทั้งสองคนได้รับการฝึกให้เอาตัวรอดมาอยู่แล้ว มีหนำซ้ำพวกเขาก็ยังขนข้าวของและก็คนทั้งหมดออกไปจากฐานทัพในทันทีเลย นั่นเลยทำให้พอบ๊อบเขาเห็นว่าช่องวิทยุที่ดอนนี่ใช้มันใช้ไม่ได้แล้ว พระเอกของเราก็เข้าใจว่าตัวเขากับดอนนี่คงจะถูกทิ้งให้อยู่ในกลางดงศัตรูนี่แหละ แถมที่มันยังเลวร้ายไปมากกว่านั้น ก็คือฝั่งศัตรูยังมีฮอติดอาวุธตามมาเสริมอีก แล้วฮอลำนั้นที่เจอตำแหน่งของพวกเขา ก็ยังได้สาดกระสุนลงมาใส่บ๊อบกับดอนนี่อย่างไม่ยั้งสองเพื่อนรักที่ถึงแม้จะถูกทิ้งเอาไว้ พวกเขาก็ยังเลือกไม่ยอมแพ้และกัดฟันต่อสู้อย่างสุดชีวิตทว่าสุดท้ายดอนนี่ก็ได้พลาดถูกฮอยิงเข้าอย่างจัง บ๊อบที่โกรธมากๆที่ต้องมาเห็นดอนนี่ตายต่อหน้าต่อตา พระเอกของเราก็เลยใช้ปืนบาเลตที่ซ่อนเอาไว้ยิงถล่มใส่ฮอตรงหน้าเขาเพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนรักจนกระทั่งในท้ายที่สุดบ๊อบก็ได้ยิงฮอลำนี้จนตกลงไป และหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาอีก สามสิบหก เดือนให้หลัง โดยที่ในตอนนี้บ๊อบที่เลิกเป็นทหาร เขาก็ได้มาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่บนเขาอันห่างไกลผู้คนกับแซมหมาสุดที่รักของเขาบ๊อบได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนธรรมดาและคอยดูว่าในทุกๆวันรัฐบาลจะเอาเรื่องอะไรมาหลอกผู้คนบ้าง แต่ในเวลาเดียวกันนั้น ผู้พันคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอแซคจอห์นสันดูเหมือนว่าเขาก็กำลังหามือ sniper ที่มากความสามารถมาทำเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาได้เตรียมเอาไว้ และถ้าเกิดพูดถึงเรื่องมือ sniper ยังไงก็คงจะข้ามชื่อของบ๊อบลีสแวกเกอร์ไปไม่ได้ แถมพอรู้ว่าบ๊อบพระเอกของเรายังมีชีวิตอยู่ จอห์นสันกับลูกน้องก็รีบตรงมาหาบ๊อบทันที และถึงแม้ว่าในตอนแรกบ๊อบเขาจะไม่ต้อนรับพวกของจอห์นสันแม้แต่น้อย ขณะที่บ๊อบเขาก็เกือบจะลงมือฆ่าลูกน้องของจอห์นสันไปแล้ว แต่พอจอห์นสันได้เอาเหรียญกล้าหาญสูงสุดให้กับบ๊อบดู ตัวบ๊อบก็เข้าใจว่าการได้เหรียญนี้มันยากแค่ไหน บวกกับที่พ่อเขาก็มีเหรียญแบบนี้เหมือนกัน บ๊อบก็เลยจะยอมฟังเรื่องของจอห์นสันสัก ห้า นาที นั่นเลยทำให้จอห์นสันได้บอกความต้องการของเขาให้กับบ๊อบรู้ โดยทางฝั่งจอห์นสันก็อยากให้บ๊อบคิดแผนการลอบสังหารประธานาธิบดีให้หน่อย เนื่องจากไม่กี่วันก่อนจอห์นสันก็ได้ข่าวมา ว่าในอีก สอง อาทิตย์ข้างหน้า ประธานาธิบดีของพวกเขาจะถูกลอบสังหาร แต่ทางด้านจอห์นสันก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าพวกนั้นมันจะลงมือตรงไหน และที่สำคัญก็คือพวกเขาไม่สามารถเลื่อนกำหนดการของประธานาธิบดีได้ จอห์นสันรู้มาว่าเจ้าพวกนั้นจะลงมือจากระยะมากกว่าหนึ่งไมล์นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมจอห์นสันถึงต้องมาพึ่งบ๊อบลีสแวกเกอร์มือ sniper ที่เก่งที่สุดทว่าทางฝั่งบ๊อบเขาก็รู้ดีว่าการลงมือจากระยะนั้นที่มีสิ่งกีดขวางเต็มไปหมดมันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆรวมถึงมันก็ยังไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาด้วยบ๊อบเขาก็เลยเลือกปฏิเสธให้การช่วยเหลือจอห์นสันในครั้งนี้ แต่แล้วพอจอห์นสันก็พูดจี้จุดถึงเรื่องที่บ๊อบได้สาบานเอาไว้แล้วว่าเขาจะจงรักภักดีกับประเทศชาติ และเขาก็ไม่อยากให้บ๊อบเห็นข่าวประธานาธิบดีถูกลอบสังหาร โดยที่ตัวเขาเองก็สามารถช่วยเรื่องนี้ได้ นั่นเลยทำให้พอพวกของจอห์นสันได้กลับไปแล้วบ๊อบพระเอกของเราก็เลยเอาเรื่องนี้กลับมาคิดดู พร้อมกับที่เขาก็ได้เอาปืนคู่ใจของตัวเองไปซ้อมยิงในระยะมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลา สุดท้ายพอบ๊อบเขาสามารถยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำบ๊อบก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะมีคนที่ทำแบบเขาได้เหมือนกัน บวกกับด้วยใจรักชาติของเขา มันเลยทำให้บ๊อบไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ พอตัดสินใจได้แล้วบ๊อบก็เลยจัดการเรื่องส่วนตัวของตัวเอง ทั้งเรื่องของปืนแล้วก็ฝากแซมไว้ให้คนรู้จักดูแล หลังจากนั้นบ๊อบก็รีบบินตรงไปยังอเมริกา เพื่อไปตรวจสอบสถานที่ต่างๆ ที่ตัวประธานาธิบดีจะออกไปทำงานตามกำหนดการที่ได้วางเอาไว้บ๊อบได้ใช้ทักษะที่เขามีทำการตรวจสอบและก็คำนวณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาก็มั่นใจว่าคนร้ายต้องลงมือที่ฟิลาเดลเฟีย เพราะว่าที่นั่นในระยะ หนึ่งพันแปดร้อย หลา มันก็มีตำแหน่งที่สามารถลงมือได้มากกว่า หก จุด แถมหนึ่งในนั้นก็ยังมีจุดที่สูงเทียบเท่าตึก ห้า ชั้นด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะเจาะมากๆ บ๊อบเขาได้บอกทั้งตำแหน่งแล้วก็เงื่อนไขการซุ่มยิงทั้งหมดให้กับจอห์นสันรู้ แต่ในวันลงมือจอห์นสันก็อยากขอให้บ๊อบเขาอยู่ด้วย เพราะว่าก็มีแค่บ๊อบคนเดียวที่จะรู้ว่าคนร้ายมันจะลงมือตรงไหน ถึงแม้พระเอกของเราจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากเกินไปแล้ว แต่ในเมื่อมากันขนาดนี้บ๊อบก็เลยยอมเอาด้วย พอถึงวันที่ประธานาธิบดีจะมาที่นี่บ๊อบกับพวกของจอห์นสันก็เลยมารอกันอยู่ในจุดที่ได้เตรียมเอาไว้ และก่อนจะถึงคิวของประธานาธิบดีอาร์คบิชอปแห่งเอธิโอเปียก็ได้ขึ้นมาปราศรัยก่อน ระหว่างนั้นบ๊อบก็คอยใช้กล้องส่องทางไกลสอดส่องดูรอบๆเพื่อจะดูว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรไหม อีกทั้งพอบ๊อบเขาได้เห็นริบบิ้นที่ถูกติดเอาไว้เหมือนกับเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ดูทิศทางของลมบ๊อบก็มั่นใจว่าเจ้ามือปืนคนนี้ต้องมีฝีมืออยู่เหมือนกันแต่ทางด้านจอห์นสันก็รับปากเอาไว้เลยว่าก่อนที่เจ้าหมอนั่นมันจะลงมือคนของเขาจะเป็นคนจัดการเองขอแค่บ๊อบคอยบอกว่าเจ้าหมอนั่นจะลงมือตอนไหนแค่นั้นต่อมาจอห์นสันก็ได้แนะนำให้บ๊อบรู้จักกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าทิมมอนทว่าในตอนที่ชายคนนี้จะเดินมาจับมือกับบ๊อบบ๊อบเขาก็รู้สึกสงสัยที่ซองปืนของชายคนนี้มันถูกเปิดทิ้งเอาไว้แต่ก็ดูเหมือนว่าทิมมอนก็จะแค่ลืมเท่านั้นบ๊อบก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้และไปให้ความสนใจกับเรื่องของประธานาธิบดีดีกว่าและแล้วพอถึงเวลาที่ประธานาธิบดีขึ้นมาพูดในตอนที่บ๊อบเขามั่นใจว่าเจ้ามือปืนมันต้องลงมือในโอกาสนี้บ๊อบก็ได้ตะโกนบอกให้จอห์นสันจัดการกับเจ้าหมอนั่นซะแต่ทันใดนั้นเองปืนกระบอกหนึ่งที่ถูกใครบางคนเตรียมเอาไว้ด้วยกลไกอะไรบางอย่างชายผู้ที่เป็นเจ้าของปืนก็ได้ควบคุมปืนกระบอกนี้ยิงลงไปใส่เป้าหมายของเขาที่กำลังพูดอยู่แถมยังดูเหมือนว่ากระสุนของเขาก็จะเข้าเป้าอย่างแม่นยำด้วยทางฝั่งบ๊อบพอได้ยินเสียงปืนบ๊อบก็ได้หันหลังกลับไปว่าจอห์นสันทำอะไรแต่ในตอนนั้นปรากฏว่าทิมมอนก็ได้ชักปืนยิงมาใส่เขาจนทำให้บ๊อบที่ถูกยิงได้กระเด็นตกลงมาทางหน้าต่างและถึงแม้จะโชคดีที่พระเอกของเรายังรอดตายมาได้ทว่าหลังจากที่บ๊อบได้ตกลงไปคนของจอห์นสันก็ได้เอาปืนของบ๊อบที่พวกเขาขโมยมานำมาวางเอาไว้ในห้องให้ดูเหมือนกับว่าบ๊อบเขาเป็นคนลงมือลอบสังหารประธานาธิบดีอีกทั้งก็ยังส่งข่าวให้กับ FBI ทั้งหมดได้รู้ว่าตอนนี้บ๊อบที่เป็นคนร้ายกำลังหลบหนีไปแล้วนั่นเลยทำให้ FBI ทั้งหมดที่เฝ้าอยู่รอบๆเร่งออกไล่ล่าบ๊อบอย่างดุเดือดในทันทีเลยทางด้านบ๊อบพระเอกของเราก็ได้กระเสือกกระสนร่างกายที่บาดเจ็บออกมาจนกระทั่งบ๊อบได้มาเจอเข้ากับนิกเมมฟิสเจ้าหน้าที่ FBI คนหนึ่งที่เฝ้าอยู่ด้านล่างในตอนแรกบ๊อบก็ได้แสดงท่าทีว่าเขาไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรแต่พอนิกเดินเข้ามาใกล้บ๊อบก็ได้จับนิกทุ่มลงกับพื้นแล้วก็ลากนิกไปใส่กุญแจมือกับข้างทางเอาไว้พร้อมกับที่บ๊อบก็ได้พยายามบอกกับนิกว่าเขาไม่ใช่คนร้ายรวมถึงทิมมอนก็เป็นคนที่เจ้าพวกนั้นได้เตรียมเอาไว้แล้วแต่เนื่องจากบ๊อบก็จำเป็นต้องหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดบ๊อบก็เลยไม่มีเวลาอธิบายอะไรเพิ่มพระเอกของเราก็ได้ขโมยทั้งรถและก็ปืนของนิกมาด้วยส่วนทางฝั่งนิกไม่นานนักทิมมอนที่วิ่งตามไล่ล่าบ๊อบมาปรากฏว่าเขาก็ได้เจอเข้ากับนิกทิมมอนก็เลยได้ช่วยนิกเอาไว้และก็ได้วิทยุบอกกับคนอื่นว่าตอนนี้บ๊อบเขาได้ขโมยรถของนิกขับหนีไปแล้วพอ FBI ทั้งหมดได้รู้แบบนั้นพวกเขาก็เลยรีบพากันไล่ล่ารถของนิกทันทีตัดภาพกลับไปที่บ๊อบด้วยความที่ตอนนี้เลือดเขาก็ออกเยอะมากๆบ๊อบที่ต้องการห้ามเลือดก่อนเขาก็เลยเลือกขับรถเข้าไปในร้านล้างรถอัตโนมัติและในระหว่างที่รถกำลังล้างบ๊อบก็ได้ใช้มีดกรีดเบาะหลังเพื่อที่จะเอาชุดปฐมพยาบาลออกมาซึ่งพอบ๊อบได้เจ้าสิ่งนี้มาแล้วถึงแม้ว่ามันจะแสบและเจ็บปวดไปสักหน่อยแต่มันก็ยังดีที่เขาพอจะห้ามเลือดได้บ้างทว่ายังไม่ทันไรบ๊อบก็ได้ยินเสียงจากวิทยุว่าทางฝั่ง FBI ได้เจอเขาในลานล้างรถแล้วบ๊อบก็เลยต้องรีบขับรถพุ่งออกมาทันทีตัวบ๊อบเขาได้ขับรถหนีการไล่ล่าของ FBI มาเรื่อยๆแต่มันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะฝั่ง FBI มีฮอตั้งหลายลำแถมรถที่กำลังตามไล่ล่าบ๊อบมันก็มากจนนับไม่ได้เลยมีหนำซ้ำชีวิตของบ๊อบที่กำลังเสี่ยงตายสุดๆเขาก็ยังโชคร้ายถูกรถอีกคันหนึ่งชนจนเสียหลักอีกสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าบ๊อบพระเอกของเราก็จะไม่มีทางหนีแล้วในเมื่อขับไปไหนก็ไม่ได้ บ๊อบเลยตัดสินใจขับรถถอยหลังพุ่งลงมาในแม่น้ำโดยในตอนนั้นพวก FBI ก็พยายามกระหน่ำยิงเพื่อหยุดเขาไว้จนกระทั่งทั้งตัวรถและก็บ๊อบได้ตกลงไปในน้ำฝั่ง FBI ก็เลยรีบเรียกชุดประดาน้ำมาตรวจสอบดูว่าบ๊อบเขาตายหรือยังทว่าหลังจากตรวจสอบพวกเขาก็เจอเพียงแค่รถไม่ได้เจอร่างของบ๊อบเลยและไม่ว่า FBI จะพยายามค้นหาบ๊อบแค่ไหนพวกเขาก็ยังไม่เจอตัวของบ๊อบอยู่ดีซึ่งเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าทางฝั่งบ๊อบเขาได้อาศัยจังหวะชุลมุนเกาะเรือที่แล่นผ่านมาหนีไปจากจุดนี้และเมื่อเขาหนีมาได้ไกลพอสมควรแล้วบ๊อบก็ได้หารถคันเก่าๆที่มันจอดทิ้งไว้ตรงท่าเรือขับหลบเลี่ยงสายตาของพวก FBI ออกมาในท้ายที่สุดบ๊อบก็เลยยังรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้แต่สำหรับนิกเมมฟิสที่ได้ถูกบ๊อบเขาปลดอาวุธและก็ยังขโมยทั้งปืนแล้วก็รถหนีมาอีกนิกก็เลยถูกหัวหน้าและก็เพื่อนร่วมงานต่อว่าหนักเอามากๆที่ทำให้หน่วยงาน FBI เสียหน้าขนาดนี้แต่สำหรับนิกเขาก็ไม่ได้อายเลยเพราะว่าเขาก็เพิ่งจบมาแค่สามเดือนเท่านั้นและก็โชคดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ถูกมือพระกาฬอย่างบ๊อบฆ่าตายตรงนั้นแต่ยังไงซะเรื่องที่นิกเขาถูกเล่นงานมันก็เป็นความจริงหัวหน้าของนิกก็เลยจะส่งเขาไปตรวจสอบว่านิกเขาบกพร่องในหน้าที่รวมถึงยังมีคุณสมบัติที่จะเป็น FBI ต่อไปหรือเปล่าในเวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งบ๊อบที่รอดตายมาได้ทว่าสภาพของเขามันก็ย่ำแย่สุดๆไปเลยอีกทั้งข่าวในทีวีก็ยังประกาศไปทั่วว่าทางการกำลังตามล่าบ๊อบลีสแวกเกอร์ชายผู้ลงมือลอบสังหารประธานาธิบดีในวันนี้พอเห็นแบบนั้นบ๊อบก็เลยใช้ของที่พอจะหาได้ทำให้ไฟในร้านขายของลัดวงจรจนดับเพื่อที่เจ้าของร้านจะได้ไม่เห็นใบหน้าของเขาในตอนที่เข้าไปซื้อของและก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ตัวเจ้าของร้านเธอยังยอมหาของที่บ๊อบเขาต้องการให้พอบ๊อบได้ของมาแล้วบ๊อบก็เลยทำการละลายน้ำตาลกับน้ำแล้วก็ใช้เข็มหมักเนื้อฉีดน้ำตาลนี้เข้าร่างกายของตัวเองจนกระทั่งพอเริ่มมีแรงขึ้นมาบ้างบ๊อบเขาก็พยายามปลอมตัวให้เหมือนกับช่างที่เพิ่งจะเลิกงานหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ขับรถมุ่งตรงไปยังบ้านหลังหนึ่งซึ่งในระหว่างที่บ๊อบกำลังพยายามเอาตัวรอดอย่างเต็มที่หญิงเจ้าของร้านขายของที่เขาเพิ่งจะไปซื้อของมาก่อนหน้านี้เธอที่เริ่มเอะใจเรื่องของบ๊อบเธอก็เลยโทรมาแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจรู้เอาไว้และก็เป็นตัวนิกที่เพิ่งถูกย้ายงานมานี่แหละที่เป็นคนรับสายพอรู้เรื่องนิกเขาก็เลยรีบวิ่งแจ้นมาบอกเรื่องนี้ให้กับคนที่ดูแลคดีรู้ทว่าด้วยหลักฐานที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยรวมถึงมันก็ยังมาจากปากของนิกที่ดูจะเชื่อไม่ค่อยได้อีกเพื่อนของนิกที่ดูแลคดีเขาก็เลยไม่สนใจเรื่องที่นิกมาบอกแม้แต่น้อยแต่สำหรับนิกที่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกเกินไปแล้วนิกเขาก็เลยพยายามไขข้อสงสัยเกี่ยวกับบ๊อบด้วยตัวเองส่วนทางด้านบ๊อบในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านที่ตัวเองต้องการมาจนได้และเจ้าของบ้านหลังนี้เธอก็คือซาร่าแฟนสาวของดอนนี่เพื่อนรักของเขาที่ตายไปเมื่อสามปีก่อนนั่นเองบ๊อบที่ยังพอจำได้ว่าดอนนี่เคยบอกเขาว่าซาร่าเธอจะไปเรียนพยาบาลบ๊อบที่ไม่เหลือใครจะยื่นมือช่วยเขาแล้วทางรอดสุดท้ายเขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากซาร่าโดยที่บ๊อบก็พยายามยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนร้ายในการลอบสังหารประธานาธิบดีทางด้านซาร่าเธอเองก็บอกว่ารู้แล้วเพราะว่าคนที่ตายไม่ใช่ประธานาธิบดีแต่เป็นอาร์คบิชอปของเอธิโอเปียต่างหากแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นซาร่าเธอก็ยังไม่อยากจะช่วยบ๊อบเพราะว่ายังไงตัวเธอที่กลัวเลือดก็ไม่ได้ไปเรียนพยาบาลแต่มาเป็นครูป สาม ไปแล้วหมายความว่าเธอก็คงจะช่วยอะไรบ๊อบไม่ได้แต่ทว่าเธอเองก็รู้เรื่องความดีของบ๊อบมาจากปากของดอนนี่อยู่ไม่น้อยอีกทั้งบ๊อบก็ยังพูดออกมาอีกว่าถ้าเกิดเธออยากจะใช้ปืนที่ซ่อนเอาไว้มายิงเขาก็ให้เธอควักออกมายิงได้เลยเพราะว่าบ๊อบก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วพอได้ยินแบบนั้นซาร่าก็เลยใจอ่อนยอมช่วยบ๊อบแต่เธอก็ได้บอกให้บ๊อบเอารถไปเก็บที่โรงเก็บรถก่อนและในตอนนั้นซาร่าเธอก็ตั้งใจจะโทรแจ้งตำรวจแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างมันก็ทำให้เธอเปลี่ยนใจในตอนที่บ๊อบเดินเข้ามามิหนำซ้ำพอเธอเห็นว่าบ๊อบรู้สึกผิดกับเรื่องของดอนนี่มากแค่ไหนซาร่าเธอก็ได้ตัดสินใจช่วยเหลือบ๊อบอย่างเต็มที่โดยที่เธอก็ได้ออกไปซื้อของตามที่บ๊อบเขา list เอาไว้ให้ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นของที่เอาไว้ใช้สำหรับการผ่าตัดและก็พักฟื้น อีกทั้งซาร่าเธอยังได้ใช้ทักษะพยาบาลที่เธอเคยไปเรียน รักษาบาดแผลที่ถูกยิงของบ๊อบให้ด้วย และในระหว่างที่บ๊อบเขากำลังพักฟื้นอยู่กับซาร่าทางฝั่งนิกที่ได้เช็คเรื่องของบ๊อบมาทั้งคืน นิกเขาก็เจอหลักฐานมากมายที่มันไม่ make sense สักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิถีกระสุนแล้วก็ตำแหน่งของบ๊อบที่ไม่กี่นาทีหลังจากที่บ๊อบลงมือพวกเขาก็ได้หลักฐานนี้มาแล้ว เรื่องที่ทิมมอนบอกว่าเจอปากกระบอกปืนของบ๊อบที่ยื่นออกมาจากหน้าต่าง เขาก็เลยได้รีบวิ่งขึ้นไปจัดการกับบ๊อบในตอนนั้น ถ้าเกิดเป็นฝีมือของบ๊อบจริงๆบ๊อบเขาต้องยิงออกมาจากที่กำบังอยู่แล้ว ไม่มีมือ sniper แบบไหนลอบสังหารด้วยวิธีลวกๆแบบนั้นหรอก แล้วก็สุดท้ายระดับฝีมืออย่างบ๊อบที่ขนาดเป้ามันไกลมากกว่าสองไมล์เขาก็ยังยิงโดนกลางเป้าเต็มๆแต่ในครั้งนี้บ๊อบเขากลับพลาดเป้า จากตัวประธานาธิบดีไปถูกอาร์คบิชอปมากกว่าสองฟุต ทั้งหมดเลยทำให้นิกเขาเชื่อว่าบ๊อบไม่ใช่คนร้าย นิกก็เลยพยายามอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้กับเพื่อนร่วมงานของเขาเข้าใจ แต่อาราเดสเพื่อนร่วมงานของนิกที่มาเจอกับเขาเป็นคนแรก ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่เธอได้เห็นว่านิกหมกมุ่นกับเรื่องนี้ไปแล้ว เธอก็ได้บอกให้นิกไปพักดีกว่าทว่านิกก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดนี้อยู่ดี ซึ่งตัวนิกเขาได้ออกสืบเรื่องคดีของบ๊อบมาเรื่อยๆ จนในตอนที่นิกเขาได้ไล่ตรวจสอบจุดซุ่มยิง บนหอนาฬิกาที่มันสามารถยิงไปตรงจุดนั้นได้นิกก็ได้เจอเข้ากับร่องรอย ที่ดูเหมือนจะเป็นการติดตั้งขาจับอะไรบางอย่างเอาไว้ที่พื้น พอวัดขนาดที่แน่นอนมาได้นิกก็ได้แชทไปสอบถามร้านขายปืนว่ามีขาจับประมาณนี้ไหม ฝั่งร้านขายปืนก็ได้ส่งลิงก์มาให้กับนิกดู นิกก็เลยได้เห็นว่าขนาดของขาจับที่เขาเพิ่งวัดมา มันตรงกับอุปกรณ์ควบคุมการเล็งปืนจากระยะไกล นี่มันเลยยิ่งทำให้นิกมั่นใจเข้าไปอีกว่าบ๊อบลีสแวกเกอร์ต้องไม่ใช่คนร้ายในคดีนี้แน่ๆ ตัดกลับไปที่บ๊อบหลังจากที่เขาได้รับการรักษาจากซาร่าแล้ว อาการของบ๊อบมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่บ๊อบก็ต้องมาเจอเข้ากับข่าวร้าย ที่เมื่อทางการได้ไปตรวจสอบบ้านของบ๊อบแล้ว พวกเขาก็ประกาศว่าบ๊อบได้ฆ่าหมาของตัวเองทิ้ง เพราะรู้ว่าหลังจากการลงมือในครั้งนี้เขาจะไม่กลับมา แต่บ๊อบก็รู้ดีว่าต้องเป็นฝีมือของเจ้าพวกนั้น พระเอกของเราก็ได้สาบานเอาไว้เลย ว่าเขาจะไปตามฆ่าล้างบางไอ้พวกคนที่มันทำแบบนี้ให้ได้ ในที่สุดพออาการของบ๊อบดีขึ้นมามากบ๊อบเขาก็ได้เริ่มแผนตามไล่ล่าเจ้าพวกนี้ทันที ซึ่งเขาก็มีแผนจะเบี่ยงเบนความสนใจทั้งหมดไปที่ตัวของนิก ทางด้านซาร่าที่อยากช่วย เธอก็เลยไปเอาปืนไรเฟิลเก่าของดอนนี่มาให้มิหนำซ้ำเธอก็ยังช่วยเตือนสติบ๊อบไม่ให้แบกรับความผิดของดอนนี่เอาไว้คนเดียว แล้วเธอก็ยังอาสาจะช่วยในแผนการของบ๊อบอีก ในวันรุ่งขึ้นซาร่าเธอก็เลยปลอมตัวเป็นสาวแสบเอารูปทะเบียนรถกับเลขตัวถังของบ๊อบไปให้นิกเพื่อให้นิกเขาตามสืบเรื่องนี้ให้มันลึกเข้าไปอีกพอถึงตอนนั้นคนของจอห์นสันที่จับตาดูนิกเอาไว้อยู่แล้ว ก็คงจะงับเหยื่อและโผล่หางออกมาเอง แต่แล้วในระหว่างที่บ๊อบกำลังยืนคุมเชิงอยู่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่ามันก็ได้มีตำรวจสองคนที่รู้สึกสงสัยในตัวเขาเดินเข้ามาหาบ๊อบก็เลยต้องจัดการกับตำรวจทั้งสองคนนี้ก่อนที่เขาจะใช้จังหวะชุลมุนหลบหนีไป ส่วนทางด้านนิกหลังจากที่เขาได้รูปมาจากซาร่านิกก็ได้แอบเข้าไปในห้องเก็บข้อมูล เพื่อจะ search หาข้อมูลเกี่ยวกับเลขที่เขาได้มา แต่ปรากฏว่าเลขที่เขาได้ใส่ลงไป มันดันไปตรงเข้ากับเอกสารลับสุดยอดของทางการ ตัวนิกที่ไม่มีรหัสจะเปิดดู เขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับอาราเดสที่มีตำแหน่งสูงกว่า แต่ทว่าทางฝั่งอาราเดสเธอก็ไม่อยากให้นิกถลำลึกไปมากกว่านี้อีกแล้ว เพราะว่าการทำแบบนี้มันคงไม่จบแค่การไล่ออก แต่พวกระดับสูงอาจจะเอานิกเข้าคุกเลยก็ได้ ถึงจะเป็นแบบนั้นนิกที่ไม่มีอะไรจะเสีย เขาก็ยังขอร้องให้อาราเดสช่วยอยู่ดี มันเลยทำให้อาราเดสที่รู้สึกไม่ค่อยชอบมาพากลเหมือนกันเธอก็ได้รับปากว่าเธอจะเอารหัสมาให้แต่ยังไม่ทันที่นิกจะได้เปิดดูเอกสารลับตัวนั้นเลยปรากฏว่าฝั่งคนของจอห์นสันก็ได้รู้เรื่องที่นิกเริ่มตามสืบเรื่องของบ๊อบแถมยังได้แอบเข้าดูเอกสารลับที่ไม่ควรจะเข้าถึงอีกจอห์นสันก็เลยสั่งให้คนของตัวเองไปจัดการกับนิกซะระหว่างที่นิกเขากำลังเดินคุยกับอาราเดสเกี่ยวกับเรื่องเอกสารลับนิกก็เลยถูกคนของจอห์นสันเล่นงานแล้วก็ลักพาตัวไปดูเหมือนว่าพวกมันตั้งใจจะจับนิกมาจัดฉากให้เหมือนกับว่านิกเขาจบชีวิตของตัวเองซึ่งพอเค้นข้อมูลทั้งหมดมาจากตัวนิกแล้วคนเหล่านี้ก็เตรียมลงมือจัดการกับนิกทันทีทว่าก่อนที่ชีวิตอันโชคร้ายของนิกมันจะต้องจบลงตรงนี้มันก็ได้มีกระสุนปริศนายิงจัดการกับคนที่กำลังพยายามจะฆ่าเขาและที่มาของกระสุนมันก็มาจากบ๊อบพระเอกของเราที่กำลังรออยู่กลางแม่น้ำโดยในท้ายที่สุดบ๊อบก็ได้ลงมือจัดการกับลูกน้องของจอห์นสันทิ้งทั้งหมดหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาช่วยเหลือนิกพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้นิกมาร่วมมือกับตัวเองซึ่งทางด้านนิกที่ไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้วนิกก็เลยต้องตกลงยอมร่วมมือกับบ๊อบโดยไม่เต็มใจมากนักหลังจากนั้นไม่นานทางฝั่งจอห์นสันก็ได้รู้เรื่องที่นิกรอดตายไปได้ซึ่งพวกเขาก็รู้ดีว่าอย่างนิกคงทำไม่ได้อยู่แล้วหมายความว่าบ๊อบลีสแวกเกอร์ที่ยังไม่ตายก็คงจะมาช่วยเอาไว้และในตอนนี้ทั้งสองคนก็คงจะร่วมมือกันไปแล้วด้วยพวกของจอห์นสันก็เลยมีความเห็นต้องรีบจัดการกับทั้งคู่ให้เร็วที่สุดเพราะว่าการมีตัวแปรอย่างนิกเข้ามาอีกถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆมันก็มีแต่จะเสียบวกกับที่ในตอนนั้นเองลูกน้องของจอห์นสันก็ได้เข้ามาบอกว่าพวกเขาได้เจอข้อมูลที่บ๊อบเขาได้ส่งดอกไม้ให้ซาร่าแฟนสาวของดอนนี่เพื่อนรักของเขาในทุกๆปีถ้าเกิดจะมีใครช่วยบ๊อบให้รอดไปก็คงจะมีแต่เธอนี่แหละจอห์นสันก็เลยรีบส่งคนไปที่บ้านของซาร่าทันทีเหมือนกันตัดภาพสลับกลับมาที่นิกแล้วก็บ๊อบในตอนนี้เองทั้งคู่ก็ได้ขับรถมาที่เทนเนสซีเนื่องจากตัวบ๊อบเขาก็ตั้งใจจะมาหาชายแก่คนหนึ่งซึ่งชายแก่คนที่ว่าเขาก็รู้เรื่องปืนมากที่สุดที่บ๊อบเขารู้จักแล้วบ๊อบที่อยากรู้ว่ามันมีวิธีไหนให้ยิงกระสุนนัดหนึ่งออกมาจากปืนกระบอกหนึ่งแต่ทำให้เหมือนออกมาจากอีกกระบอกได้ไหมทันทีที่เรดชายแก่คนนี้ดิ้นแบบนั้นเขาก็ได้บอกให้นิกไปหยิบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งออกมาหลังจากนั้นเรดก็ได้เปิดให้กับบ๊อบดูว่ามันมีวิธีห่อกระดาษเอาไว้ที่กระสุนถ้าทำแบบนั้นการยิงครั้งแรกมันก็จะไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้เลยหมายความว่าก็สามารถเอากระสุนนัดนี้ไปยิงจากปืนอีกกระบอกได้นั่นเองหลังจากได้คำตอบเรื่องแรกมาแล้วบ๊อบก็ได้ถามคำถามอีกข้อโดยเขาก็ได้ถามชายแก่ว่ารู้จักมือปืนคนไหนที่สามารถยิงเข้าเป้าในระยะ สองพัน หลาได้ไหมเรดก็ได้บอกว่าเขารู้จักชายคนหนึ่งที่กำลังถูกตามไล่ล่าอยู่เจ้าหมอนั่นน่ะมันแม่นมากๆขนาดที่เป็นแชมป์แข่งยิงหลายสมัยเลยด้วยและชายคนนั้นก็คือบ๊อบเองนี่แหละแต่ถ้าเกิดไม่ใช่บ๊อบในยุคนี้ก็มีคนหนึ่งชายคนนั้นโหดมากๆชอบยิงให้เหยื่อบาดเจ็บพอเพื่อนตามมาช่วยก็ค่อยฆ่าล้างบางให้หมดอีกทีนึงแต่เห็นว่าตอนนี้เจ้าหมอนั่นพิการจนวางมือไปแล้วหลังจากที่บ๊อบได้ยินแบบนี้พระเอกของเราก็ได้นึกย้อนกลับไปในตอนที่ไปเจอกับจอห์นสันในตอนนั้นเนี่ยมันมีชายคนหนึ่งที่นั่งรถเข็นอยู่ด้วยบ๊อบก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นมือ sniper ที่เรดพูดถึงแน่ๆตัวบ๊อบกับนิกก็เลยอยากรู้ว่าเจ้าหมอนั่นมันชื่ออะไรและพอทั้งสองคนรู้แล้วว่าชายคนนี้มีชื่อว่ามิเคโลนิกก็ได้โทรกลับไปบอกให้อาราวเดสลองตรวจสอบดูแต่ระหว่างนั้นจอห์นสันก็รู้ตัวแล้วว่าบ๊อบกับนิกต้องตามสืบจากร่องรอยของมิเคโลแน่ๆจอห์นสันก็เลยตั้งใจจะใช้มิเคโลเป็นเหยื่อล่อเขาก็เลยไปขออนุญาตจากสวที่หนุนหลังเพื่อจะเอาทีมล่าพร้อมกับอาวุธครบมือบินเข้ามาในประเทศตัวสวมาคณาที่อยากจบเรื่องของบ๊อบสักทีเขาก็เลยยอมอนุญาตให้จอห์นสันทำตามที่ต้องการแล้วก็ทางฝั่งของซาร่าที่จอห์นสันส่งคนไปเล่นงานเธอถึงแม้ซาร่าที่ไหวตัวทันเธอจะสามารถจัดการกับชายคนหนึ่งไปได้แต่เธอที่เป็นเพียงแค่ผู้หญิงธรรมดา สุดท้ายก็ต้องพลาดท่ากับคนของจอห์นสันอยู่ดี แล้วก็ทางฝั่งบ๊อบกับนิกหลังจากทั้งคู่ได้ที่อยู่ของมิเคโลมาแล้ว ก่อนจะตามไปจัดการกับเจ้าหมอนั่นทั้งสองก็ได้ไปซื้อของที่จำเป็นจากซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนำมาทำเป็นระเบิดจัดการกับคนของจอห์นสันที่รอพวกเขาอยู่ รวมถึงบ๊อบเขาก็ได้ฝึกการซุ่มยิงของนิกไปในตัวด้วย เพราะว่ายังไงนิกก็ต้องช่วยเหลือเขาในงานนี้อยู่แล้ว และหลังจากที่นิกเขาได้ลองยิงไปสักพักดูเหมือนว่าฝีมือของนิกมันก็จะใช้ได้เลย และแล้วพอทั้งคู่เตรียมทุกอย่างจนพร้อมบ๊อบกับนิกก็ได้พากันไปที่บ้านของมิเคโล ในช่วงแรกทั้งคู่ก็พยายามตรวจสอบดูว่านี่มันเป็นกับดักไหม แต่บ๊อบเขาก็มั่นใจว่ามันคงเป็นกับดักทว่าอยู่ที่ใครจะเป็นคนดักใครแค่นั้นบ๊อบเขาได้เริ่มลงมือจัดการกับบอดี้การ์ดไปทีละคนทีละคน โดยก็จะมีนิกคอยบอกตำแหน่งให้ว่าแต่ละคนอยู่ตรงจุดไหน รวมถึงบ๊อบเขาก็จะคอยวางระเบิด pipe bomb ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้เอาไว้ตามจุดต่างๆที่เขาได้ลอบเข้ามาด้วย และแล้วในที่สุดพอบ๊อบได้ไล่จัดการกับยามทั้งสี่คนหมดแล้ว พระเอกของเราก็ได้เข้ามาหามิเคโลในบ้านที่ดูเหมือนกับว่ามิเคโลกำลังรอเขาอยู่ ฝั่งมิเคโลพอเขาได้เจอใบหน้าของชายที่กำลังตามไล่ล่าตัวเอง ในเมื่อยังไงเขาก็หนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วมิเคโลก็เลยเล่าความจริงทุกอย่างให้กับบ๊อบได้ฟัง ทั้งตัวเขาและก็บ๊อบมีเรื่องที่เหมือนกันอยู่ก็คือถูกจอห์นสันหลอกใช้ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะในอดีตหรือในอนาคต ถ้าเกิดพวกระดับสูงของรัฐบาลไม่ให้ไฟเขียวยังไงมันก็จะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว และนั่นมันก็รวมถึงภารกิจคุ้มกันของบ๊อบและก็ดอนนี่ในตอนต้นเรื่องด้วย ความจริงกลุ่มคนที่บ๊อบกับดอนนี่คอยคุ้มกันให้ เจ้าพวกนั้นก็เพิ่งกลับจากการฆ่าล้างบางคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เนื่องจากหมู่บ้านที่ว่ามันก็ขวางเส้นทางท่อส่งน้ำมัน สวมาคาน่าคนระดับสูงที่หนุนหลังจอห์นสันก็เลยสั่งให้ฆ่าล้างบางคนในหมู่บ้านเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู โดยที่บ๊อบกับดอนนี่ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขากำลังปกป้องไอ้พวกที่มันชั่วช้ามากแค่ไหน หลังจากที่ได้บอกความจริงทุกอย่างให้กับบ๊อบรู้แล้วมิเคโลก็ได้เลือกจบชีวิตของตัวเองลงไป เพราะว่าตัวเขาเองก็มีหน้าที่แค่ยื้อเวลาบ๊อบเอาไว้ตรงนี้แค่นั้น และการเล่าความจริงให้กับบ๊อบฟังมันก็ถือว่ายื้อเวลาได้มากเลย ในเวลาเดียวกันนั่นเองกลุ่มคนติดอาวุธจำนวนมาก พวกมันก็ได้พากันแห่เข้ามาล้อมบ้านของมิเคโลเอาไว้ นิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยพยายามแจ้งเรื่องนี้ให้กับบ๊อบรู้ แต่บ๊อบก็ได้บอกให้นิกใจเย็นและคอยทำตามที่เขาบอกดีกว่า ก่อนที่เจ้าพวกนั้นมันจะเข้ามาในบ้านบ๊อบก็ได้โยนระเบิดที่เขาเตรียมมาเอาไว้รอบๆ หลังจากนั้นบ๊อบก็ได้ไปรออยู่ตรงหน้าประตู เพื่อดักรอจัดการกับไอ้พวกคนที่มันจะเข้ามาก่อนบ๊อบเขาได้เปิดฉากเล่นงานเจ้าพวกนี้อย่างรวดเร็ว และในจังหวะที่บ๊อบเขาวิ่งหนีออกมาจากบ้านบ๊อบก็ได้บอกให้นิกกดระเบิดที่เขาได้เตรียมเอาไว้ นั่นเลยทำให้ทีมไล่ล่าของจอห์นสันได้ถูกระเบิดของบ๊อบเล่นงานจนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง แต่มันก็ยังไม่วายเพราะว่ายังมีฮอที่บินมาตามไล่ล่าบ๊อบกับนิกอีก พวกเขาทั้งสองคนก็เลยต้องพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต พอหลบเข้าที่กำบังมาได้ด้วยความที่ตอนนี้กระสุนก็มีไม่มากบ๊อบก็เลยบอกให้นิกเป็นคนออกไปวิ่งล่อ ส่วนตัวเขาก็จะหาทางจัดการกับเจ้าพวกนั้นเอง ทางฝั่งนิกถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงเอามากๆนิกเขาก็ยังเลือกทำตามคำสั่งของบ๊อบจนได้เปิดโอกาสให้บ๊อบยิงไปที่ถังน้ำมันตรงแถวนั้น แรงระเบิดมันก็เลยได้จัดการกับฮอและก็คนของจอห์นสันที่เหลือ สุดท้ายบ๊อบกับนิกก็เลยรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ หลังจากรอดกันมาบ๊อบก็ได้ให้นิกโทรกลับไปหา FBI เพื่อทำให้จอห์นสันที่ดักฟังอยู่โทรเข้ามาหาพวกเขา และก็เป็นไปตามคาดจอห์นสันได้โทรเข้ามาจริงๆ ในตอนที่บ๊อบได้เจอกับมิคาโล มิคาโลก็ได้บอกเอาไว้ด้วยว่าตอนนี้ซาร่าได้ถูกจอห์นสันจับไปแล้วบ๊อบก็เลยใช้เสียงของมิคาโลที่เขาได้อัดเอาไว้ทำการต่อรองกับจอห์นสันเพื่อแลกตัวซาร่าอีกทั้งบ๊อบก็ยังได้บอกว่าคนที่มาแลกของต้องเป็นสวมัทนาเองเท่านั้นและถ้าเกิดไม่ยอมตกลงบ๊อบก็จะบอกตำแหน่งที่พวกของจอห์นสันใช้ฝังศพของคนในหมู่บ้านให้กับคนนอกได้รู้สุดท้ายจอห์นสันก็เลยต้องตอบตกลงแต่ทว่าสถานที่ที่เขาจะไปแลกของกันจอห์นสันก็บอกกับบ๊อบไว้ว่ามันจะเป็นที่ที่เขาสามารถมองเห็นบ๊อบได้แต่ไกลโหเลยหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปยังยอดเขาที่เต็มไปด้วยหิมะซึ่งก็เป็นที่นี่นี่แหละที่จอห์นสันนัดให้บ๊อบมาเจอและแล้วหลังจากที่จอห์นสันเขาได้พาซาร่ามาตามนัดทางฝั่งบ๊อบก็ได้เผยตัวออกมาพร้อมกับกำลังเดินเข้าใกล้มาเรื่อยๆทว่าจอห์นสันที่เตรียมมือสไนเปอร์เอาไว้อยู่แล้วพอเห็นว่าบ๊อบอยู่ตรงไหนคนของจอห์นสันก็ลงมือยิงจัดการกับบ๊อบที่กำลังเดินเข้ามาทันทีแต่ทว่าหลังจากที่บ๊อบเขาถูกยิงยังไม่ทันไรหัวของมือสไนเปอร์ที่ทำการลั่นไกก่อนหน้านี้ก็ได้ถูกใครบางคนเป่าทิ้งอย่างแม่นยำไม่หนำซ้ำมือปืนอีกสองคนที่เหลือก็ยังได้ถูกยิงสังหารจากระยะไกลไปตามๆกันอีกแถมบ๊อบที่ควรจะตายไปแล้วเขาก็ยังลุกขึ้นและเดินเข้ามาอย่างหน้าตาเฉยจนกระทั่งพอเขาเดินเข้ามาถึงจุดที่จอห์นสันยืนอยู่ปรากฏว่าคนที่ถูกยิงก็ไม่ใช่บ๊อบแต่เป็นนิกที่เขาได้เป็นนกต่อให้กับบ๊อบโดยใช้แผ่นเหล็กซ่อนเอาไว้ในเสื้อทั้งหมดก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมฝั่งจอห์นสันถึงพลาดท่ากับบ๊อบนั่นเองด้านลูกน้องของจอห์นสันที่จับตัวซาร่าเอาไว้ด้วยความที่เขาก็พันปืนเอาไว้กับมือและยังได้คล้องปืนเอาไว้ที่คอของซาร่าอีกเขาก็เลยมั่นใจว่าบ๊อบคงจะทำอะไรกับเขาไม่ได้แต่ทันใดนั้นบ๊อบก็ได้ยิงไปที่มือของชายคนนี้แถมพระเอกของเราก็ยังยิงซ้ำจนแขนด้วนไปเลยและพอซาร่าเธอปลอดภัยบวกกับนิกก็ได้ใช้ปืนคุมคนอื่นเอาไว้บ๊อบเขาก็ได้เดินลงมาจากที่ซ่อนโดยที่ในเวลาเดียวกันนั้นคนจากโรงแรมที่นิกเขาได้จ้างเอาไว้ก็ได้เอาที่อยู่ของพวกเขาไปส่งให้กับทาง FBI รู้แล้วมันเลยทำให้ FBI กำลังพากันแห่มาที่นี่ก่อนที่คนพวกนั้นจะมาถึงบ๊อบก็เลยตั้งใจจะทำให้เรื่องของเขามันจบลงก่อนทางด้านสวมัทนาพอรู้แล้วว่าตัวเองสู้ไม่ได้ตัวเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้บ๊อบมาทำงานด้วยอีกทั้งมัทนาก็ยังพยายามให้บ๊อบเข้าใจว่าคนระดับเขามันมีอำนาจที่ล้นฟ้ามาขนาดไหนสุดท้ายบ๊อบก็เลยเข้าใจว่าถึงแม้พวกเขาจะมีคลิปเสียงนี้อยู่แต่พอกลับไปหลักฐานทั้งหมดก็คงจะหายสาบสูญไปพร้อมกับพวกเขาบ๊อบที่อยากเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ชอบปืนเท่านั้นพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจเผาคลิปเสียงนี้ทิ้งก่อนที่พวกของ FBI จะมาถึงได้แค่แป๊บเดียวและหลังจากที่ถูก FBI จับตัวกลับมาบ๊อบก็ได้ร้องขอการประชุมของคนระดับสูงโดยที่เขาก็ได้ขอให้หนึ่งในนั้นมีจอห์นสันอยู่ด้วยและถึงแม้จะมีคนมากมายพยายามสั่งไม่ให้ทางการยุ่งกับจอห์นสันแต่ด้วยอำนาจของ FBI จอห์นสันก็เลยถูกเรียกตัวมาที่นี่พอมากันครบบ๊อบที่ยืนอยู่ตรงหน้าปืนของเขาที่เป็นหลักฐานก็ได้ถามว่ามีใครทำอะไรกับปืนเขาไหมแต่ทุกคนก็ยืนยันว่าไม่มีใครยุ่งเลยพอได้รับคำตอบบ๊อบเขาก็ได้ใช้กระสุนจากที่นิกเขายื่นให้ในตอนที่เขาเข้ามาในห้องนำมันใส่เข้าไปในปืนแล้วก็เล็งไปที่จอห์นสันทว่าพอบ๊อบลั่นไกกระสุนมันก็ไม่ได้ถูกยิงออกมาบ๊อบก็เลยอธิบายว่าก่อนที่เขาจะออกจากบ้านปืนทุกกระบอกเขาจะสับเปลี่ยนเข็มแทงชนวนทุกครั้งและมันก็จะต่างจากของจริงเพียงแค่หลักมิลลิเมตรถ้าไม่ใช้เครื่องวัดก็จะไม่รู้นี่เลยเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าตั้งแต่เขาออกจากบ้านมาปืนกระบอกนี้มันก็ไม่เคยถูกยิงอีกเลยพอพิสูจน์ได้แล้วว่าบ๊อบไม่ใช่คนยิงนิกก็ได้เอาหลักฐานการฆ่าล้างคนในหมู่บ้านที่เป็นฝีมือของจอห์นสันมาให้กับทุกคนได้ดูทว่าเพียงแค่หลักฐานที่เป็นรูปถ่ายมันก็ไม่สามารถเอาผิดจอห์นสันได้ และถึงแม้จอห์นสันจะทำจริงมันก็เป็นเรื่องนอกประเทศ พวกเขาไม่มีสิทธิ์จะตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้ว ในท้ายที่สุดจอห์นสันก็เลยรอดตัวไปได้ แถมจอห์นสันก็ยังเดินมาเยาะเย้ยบ๊อบที่แพ้เขาอีกแล้ว ในคืนนั้นเองจอห์นสันก็ได้ไปนั่งคุยเรื่องนี้กับสวมอนทาน่าอย่างสนุกสนาน โดยที่พวกเขาก็สมเพชฝั่งของบ๊อบมากๆที่ทำอะไรไม่ได้เลยทว่ายังไม่ทันจะสิ้นเสียงหัวเราะบอดี้การ์ดของมอนทาน่าที่เฝ้ายามอยู่ก็ได้ถูกยิงจนตกลงมา และกว่าที่จอห์นสันจะรู้ตัวว่านี่เป็นฝีมือของบ๊อบ ปรากฏว่าจอห์นสันก็ได้ถูกบ๊อบยิงเข้ากลางอกไปแล้ว แถมในตอนที่สวมอนทาน่าพยายามบอกให้ลูกน้องไปเอารถมา บ๊อบก็ยังได้ระเบิดรถของพวกมันทิ้งไปอีก และสุดท้ายบ๊อบก็ได้เดินเข้ามาไล่จัดการกันไปทีละคน และพอเหลือมอนทาน่าเพียงแค่คนเดียว ฝั่งมอนทาน่าก็จะพยายามพูดเกลี้ยกล่อมบ๊อบอีกรอบ แต่ยังไม่ทันจะพูดบ๊อบก็ได้ลั่นไกจัดการกับเขาไปซะก่อน พอจัดการทุกคนจนหมดบ๊อบก็ได้จัดฉากให้เหมือนกับว่าจอห์นสันเป็นคนลงมือ หลังจากนั้นเขาก็ได้พังท่อแก๊สเพื่อระเบิดบ้านหลังนี้ทิ้ง ในท้ายที่สุดหลังจากที่บ๊อบลีสแวกเกอร์เขาได้ล้างแค้นแล้ว พระเอกของเราก็ได้เดินกลับลงมาขึ้นรถที่ซาร่ากำลังรออยู่ และทั้งคู่ก็ขับรถออกไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Shooter คนระห่ำปืนเดือด ในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ